เกาะติดทุกความเคลื่อนไหวในโลก ICT กับซาร่าพลอยสุวรรณในเปิดโลกสื่อสาร
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเปิดโลกสื่อสารวันนี้วันอังคารที่ 15 ธันวาคม 2563 ดิฉันซาร่าพลอยสุวรรณกลับมารายงานตัวกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่เมื่อวานนี้ต้องขออภัยจริงๆ เนื่องจากปัญหาด้านสุขภาพด้วยนะคะ ก็ทำให้เมื่อวานไม่ได้มาจัดรายการ 1 วัน ลาไป 1 วันนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงฤดูฝุ่นอีกแล้วนะคะ ก็มีเหมือนเป็นคำแซวๆกันในโซเชียลมีเดียบอกว่าจริงๆแล้วไทยเนี่ยมี 4 ฤดูด้วยกันนะคะ มีฤดูร้อน ฤดูฝน ฤดูหนาว แล้วก็มีฤดูฝุ่นวันนี้ ค่าของฝุ่น อย่างที่เห็นคุณผู้ฟัง ต้องบอกว่าฝุ่นทั้งกรุงเทพมหานครเลยนะคะ ก็ไปดูจากรายงานสถิติวันนี้ กรุงเทพติดท็อป 3 อากาศแย่ที่สุดในโลกด้วยนะคะ ก็ดูจากค่าฝุ่นแล้ว หลายๆคนมีปัญหาส่วนคนที่เป็นภูมิแพ้แบบดิฉันนี่ก็ต้อง ค่อนข้างจะต้องระวังเลยพอสมควรนะคะ ก็ทำให้ช่วงนี้อาจจะมีปัญหาด้านสุขภาพกันเล็กน้อย ก็ให้คุณผู้ฟังดูแลเรื่องสุขภาพด้วยนะคะ ไหนจะโควิด ไหนจะฝุ่น ไหนจะอากาศเปลี่ยนแปลง ช่วงนี้ต้องระวังหลายอย่างเลยทีเดียว 1 ปีที่ผ่านมาไม่ง่ายเลยจริงๆ สำหรับปี 2563 นะคะ แต่ว่าวันนี้ก็ ดีขึ้น เหมือนปกติแล้วก็มาพบกับคุณผู้ฟังนะคะ มาพูดคุยกันในเรื่องราวเกี่ยวกับความคืบหน้าของเทคโนโลยี ซึ่ง ถึงแม้ว่าปีนี้จะเป็นปีที่หนักหนาสาหัสทั้งด้านของโควิดด้านเศรษฐกิจและด้านอื่นๆก็ตามคุณผู้ฟัง แต่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปีที่เป็นปีแห่งการเดินหน้าของเทคโนโลยีเรื่องใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเหตุจากอะไรก็ตามนะ แต่ว่าเราจะได้เห็นชัดมากๆว่าปีนี้แวดวง IT แวดวงเทคโนโลยีเป็นอีกหนึ่งอุตสาหกรรมที่เดินหน้ากันค่อนข้างมากนะคะ จะได้เห็นบริการเห็นเทคโนโลยีใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย ตามจังหวะและเวลาของเขา ที่บอกว่าตามจังหวะและเวลาของเขาเนี่ยมันเป็นอะไรที่ถูกที่ถูกเวลาพอสมควรคุณผู้ฟัง เพราะว่า ปัญหาต่างๆนะคะ อย่างโรคระบาดอย่างโควิดเนี่ยมันมาในยุคที่เป็นยุคการเปลี่ยนผ่านจากการสื่อสารไร้สายยุคที่ 4 เราก้าวเข้าสู่ยุคที่ 5 เป็นปีแห่งการเปิดประตูของ 5G แล้ว 5G มันพาอะไรให้มันเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายนะคะ มันเป็นเหมือนการเปิดประตูเข้าสู่อีกโลกยุคหนึ่ง ที่เทคโนโลยีมันจะเข้ามามีบทบาท มันจะเข้ามามี ส่วนเกี่ยวข้องในชีวิตของเรามากขึ้นเห็นได้ชัดจากการนำพวกของเทคโนโลยีอย่าง Virtual เราก็จะเห็นรูปแบบการใช้งานที่หลากหลายมากขึ้น ใกล้กับชีวิตเรามากขึ้นจับต้องได้จริงมากขึ้นนะคะไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องราวเชิงทฤษฎีเชิงการเป็นต้นแบบเท่านั้นแต่ว่ามันเหมาะกับการใช้งานได้จริงและอีกหลายๆอย่างนะคะรวมถึงพวกของ automation พวกระบบอัจฉริยะต่างๆพวกระบบอัตโนมัติที่ใช้การควบคุมระยะไกลพวกนี้ก็จะเห็นได้เยอะมากขึ้นนะคะรวมถึงสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในปี 2564 ที่ในประเทศไทยของเราก็จะมีความเปลี่ยนแปลงด้านของดิจิตอลอีก step หนึ่งปีนี้เรื่องที่มีการพูดถึงกันอย่างมากเลยตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมานะคะก็คือเรื่องของการยืนยันตัวตนแบบ Mobile ID หรือว่าเป็น Digital ID นะคะในรูปแบบของ QR Code ที่ตั้งแต่ช่วงต้นปีถ้าจะจำกันได้มีการรายงานข่าวกันเรื่องนี้มาโดยตลอดค่ะโดยทางกสทช.นะคะที่เริ่มต้นเนี่ย ได้มีการร่วมมือกับผู้ประกอบการนะคะในอุตสาหกรรมโทรคมนาคมก็คือผู้ประกอบการ ค่ายมือถือ 5 ค่ายที่อยู่ภายใต้สมาคมโทรคมนาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ที่เขาลงนาม MOU นะคะร่วมกันศึกษาและพัฒนาระบบพิสูจน์และยืนยันตัวตนทางดิจิตอลถ้าจะจำกันได้ก็คือตัวของแทนบัตรนั่นเองนะคะก็จะเป็นการยืนยันตัวตนแบบ Mobile ID ซึ่งเขาจะมีการจัดตั้งบริษัทที่ใช้ชื่อว่า Mobile National ID หรือว่า MNID นะคะที่จะเป็นความร่วมมือในการสร้างอีกมิติใหม่ของการยืนยันตัวตนอนาคตของคนไทยเบอร์โทรศัพท์จะมีความสำคัญมากขึ้น ยุคหนึ่งสมัยหนึ่งเราจะ คุ้นชินกับการเปลี่ยนเบอร์กันบ่อยๆนะคะอย่างเช่น เป็นเบอร์มงคลเบอร์เสริมด้านของการงานความรักอนาคตอะไรต่างๆเนี่ย จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มันจะมีการเปลี่ยนเบอร์บ่อยมากแต่ต่อจากนี้คุณผู้ฟังเบอร์โทรศัพท์มันจะเป็นเหมือนอีกหนึ่งการยืนยันตัวตนของเรานะคะจะมีความสำคัญมากขึ้นจะมีการเอาไปผูกกับบริการต่างๆมากขึ้นด้วยอย่างต่อจากนี้เนี่ยคุณผู้ฟัง เราอาจจะใช้เบอร์โทรศัพท์เป็นการยืนยันตัวตนได้ในระดับหนึ่งนะคะก็เป็นเรื่องของการยืนยัน ตัวตนในรูปแบบ QR code ผ่านแทนบัตรไม่ใช่แค่ 5 ค่ายมือถือเท่านั้นนะคุณผู้ฟังถ้าจะเห็นการทดสอบทดลองเนี่ย ต่อจากนี้นะคะก็จะมี การยืนยันตัวตน ในการไปติดต่อกับหน่วยงานภาครัฐแล้วก็เอกชน ภาครัฐอย่างเช่นกรมสรรพากรนะคะที่ไปรษณีย์สำนักงานประกันสังคมกรมการขนส่งทางบก และที่อื่นๆในอนาคตก็จะขยายไปถามว่ามันจะแตกต่างยังไงลองนึกภาพในยุคสมัยที่เรายืนยันตัวตนด้วย Copy สำเนาบัตรประชาชนคุณผู้ฟังต่อจากนั้นก็กลายมาเป็นการใช้บัตรใช่ไหมคะใช้บัตรที่เป็นบัตรประชาชนแล้วก็เวลาที่เราไปติดต่อทำธุรกรรมที่ธนาคารเนี่ยเขาก็จะขอบัตรประชาชนของเราแล้วก็จะไปเสียบกับเครื่องอ่านแต่ อีก step หนึ่งที่ในปีหน้าเราอาจจะได้เห็นนั่นก็คือการใช้ QR code ในการยืนยันตัวตนนะคะผ่านตัวแทนบัตรเนี่ยแหละเป็นรูปแบบ การใช้ QR code แทนการใช้บัตรประชาชนจริงๆสามารถยืนยันตัวตนของเราได้นะคะแล้วก็ ลดปัญหาเรื่องของจะต้องไปสำเนาเอกสารจะต้องไปเปิดเผยเอกสารด้านความลับต่างๆซึ่งหลายๆคนไม่สะดวกใจจริงๆกับการที่จะต้องไปสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนเพื่อมาติดต่อเพราะเราไม่รู้ว่าหลังจากที่ยืนยันตัวตนเอกสารมันผ่านเรื่องไปแล้วเนี่ย ข้อมูลที่มันอยู่หน้าบัตรของเราจะเป็นยังไงต่อไปแล้วในยุคนี้ข้อมูลส่วนตัวข้อมูลส่วนบุคคลนั้นเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะอ่อนไหวแล้วก็เซนซิทีฟมากมันง่ายแก่การรั่วไหลแล้วพอรั่วไหลไปแล้วเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อเจ้าของข้อมูลอย่าง หาที่เปรียบไม่ได้เพราะไม่รู้จะไปเปรียบกับอะไรความเสียหายมันเกิดขึ้นถึงขั้นที่ร้ายแรงที่สุดคือการขโมยตัวตนของเราไปเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นรูปแบบของการยืนยันตัวตนในโลกดิจิตอลก็ต้องเป็นไปแบบดิจิตอลคุณผู้ฟังนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในปีหน้าสิ่งที่เราน่าจะได้เห็นกันก็คือการทยอยเปิดการใช้งานนะคะระบบพิสูจน์และยืนยันตัวตนในรูปแบบของ Mobile ID ตอนนี้ยังอยู่ใน Regulatory Sandbox อยู่นะคะแต่ว่าก็จะสามารถเริ่มให้ประชาชนได้ใช้บริการในอนาคต ไปใช้บริการนะคะไปจ่ายภาษีไปสมัครประกันสังคมหรือว่าไปสมัครทำใบขับขี่อิเล็กทรอนิกส์ไม่จำเป็นจะต้องพกบัตรไปใช้ตัว QR code แทนบัตรตัวนี้ก็จะสะดวกสบายดีนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เราก็รายงานกันอยู่เรื่อยๆนอกเหนือจากการใช้เป็น Mobile ID แล้วคุณผู้ฟังในอนาคตการยืนยันตัวตนเนี่ยมันก็จะเน้นไปในรูปแบบของ Biometric หรือว่าการยืนยันตัวตนด้วยอัตลักษณ์ของตัวบุคคลมากขึ้นนะคะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มันเป็นเขาเรียกว่าเป็น unique เป็นอะไรที่เฉพาะตัวบุคคลมากๆอย่างเช่นใบหน้าลายนิ้วมือนะคะก็จะเป็น อีกหนึ่ง option ในการที่จะช่วยพิสูจน์และยืนยันตัวตนลดความเสี่ยงจากข้อผิดพลาดต่างๆได้นะก็จะถือว่าเป็นการเดินหน้าด้านของบริการอิเล็กทรอนิกส์นะคะด้านของดิจิตอลที่จะทำให้ประชาชนสะดวกมากขึ้นแล้วก็ลดเรื่องของการสำเนาเอกสารมากขึ้นนะคะก็จะเข้าสู่ยุคของ เป็น Smart Citizen <laughs> เป็น Digital Citizen นะคะก็ทำให้เราอาจจะต้องมีการปรับตัวด้วย นอกจากที่มันจะเป็นจุดเริ่มต้นของ ตัว Mobile ID หรือว่าเป็น Digital ID เนี่ยคุณผู้ฟังมันจะพาก้าวเข้าไปถึงเรื่องของบริการดิจิตอลอีกมากมายนะคะปีนี้ เทรนด์ของ digital banking มาแรง digital banking หมายถึงว่าธนาคารเต็มรูปแบบใน แบบดิจิตอลก็คือ สามารถฝากเงินถอนเงินขอสินเชื่อ ขอสมัครบัตรเครดิตทุกอย่างทำได้บน digital platform หมดเลยนะคะก็คือเหมือนมี ธนาคารอยู่บนโลกออนไลน์เราไม่จำเป็นจะต้องเดินทางไปทำธุรกรรมเหล่านั้นที่สาขาอีกต่อไปทุกวันนี้ถามว่ามันก็เป็นดิจิตอลอยู่แล้วนี่นา จริงๆมันก็เป็นอยู่แล้วในระดับหนึ่งคุณผู้ฟังแต่ธนาคารดิจิตอลเต็มรูปแบบที่กำลังพูดถึงนี้มันคือการที่คุณสามารถไปเปิดบัญชี ใหม่เลยนะคะได้ผ่านทางตัวของ อินเทอร์เน็ตตัวของออนไลน์ไปเปิดบัญชีทำเรื่องเปิดบัญชีได้ทำเรื่องขอสินเชื่อได้ โดยที่ไม่ต้องเดินทางไปที่สาขาและบริการอื่นๆที่สาขาเดิมทีทำได้ ออนไลน์ digital banking ทำได้หมดเลยเพราะฉะนั้นเรื่องของความสำคัญการยืนยันตัวตนในรูปแบบดิจิตอลนี้ถือว่าสำคัญมากนะคะแล้วก็สิ่งนี้มันก็เริ่มเกิดขึ้นทำให้เราได้ เห็นเป็นภาพที่ชัดเจนจับต้องได้มากขึ้นนะคะล่าสุดก็จะมี การเปิดนะคะให้ประชาชนเข้ามา ทำการเปิดบัญชีธนาคารใน ตู้ของผู้ให้บริการค่ายมือถือนะคะอันนี้เป็นของ AIS ที่เขาเปิดให้ประชาชนเข้ามาทำตัวของ National Digital ID นะคะหรือว่าเป็นการยืนยันตัวตนบนดิจิตอลที่ตู้ Smart Kiosk ที่เขาจะตั้งอยู่ที่ AIS Shop ทุกสาขานะคะที่ Televis หรือว่า AIS Buddy ที่ร่วมโครงการที่มีตู้เนี่ย สามารถไปยืนยันตัวตนได้นะคะเป็นการร่วมมือกันระหว่างทางผู้ให้บริการมือถือแล้วก็ทางธนาคารในที่นี้เป็นธนาคารเกียรตินาคินภัทรนะคะซึ่งเป็นสถาบันการเงินรายแรกที่เปิดให้ลูกค้าเนี่ยแสดงตัวตน สำหรับการเปิดบัญชีเงินฝากในระบบดิจิตอลนะคะก็ ทำให้การยืนยันตัวตนในครั้งนี้สามารถทำได้ตามตู้คีออสที่ จัดตั้งไว้โดยที่ไม่ต้องเดินทางไปที่ธนาคารอีกต่อไปนะคะแล้วในปีหน้า 2564 หรือว่าปี 2021 เนี่ยเขาจะมีการขยายนะคะอย่างที่บอกว่าจะขยายไปตามร้านสาขาร้าน partner ต่างๆของเขาที่เข้าร่วมโครงการ ซึ่ง วิธีนี้เป็นวิธีที่ เราพูดกันมาตลอดปีว่ามันจะเป็นอีกหนึ่งรูปแบบของการทำธุรกรรมอุตสาหกรรมการเงินจะมีการเปลี่ยนแปลงและนี่คือการเปลี่ยนแปลง step แรกเท่านั้นนะคะ ความสำคัญของโทรศัพท์มือถือเบอร์โทรศัพท์มือถือของเราจะมีบทบาทในด้านของการให้บริการในการไปใช้บริการดิจิตอลมากขึ้นเพราะฉะนั้น เทรนด์ของการเปลี่ยนเบอร์ต่อจากนี้อาจจะต้องคิดกันหนักๆหน่อยเพราะว่า เปลี่ยนเบอร์ครั้งหนึ่งนั่นหมายถึงว่าคุณจะต้อง ไป เปลี่ยนข้อมูลในการทำธุรกรรมในการทำเรื่องของ digital service อะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะคะแต่ว่านี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเทรนด์และเป็นอีกหนึ่งความง่ายของตัวการใช้งานดิจิตอลนั่นเองนะอันนี้เป็นในแง่ของการยืนยันตัวตนนะคะซึ่งเราก็สามารถยืนยันตัวตนได้ด้วยวิธีที่เป็นดิจิตอลในปีหน้าเข้าใจว่าน่าจะมีข้อมูลเพิ่มเติมนะคะหลังจากที่ได้มีการทดสอบมีการ ลองในหลายๆครั้งแล้วรวมถึงด้านของความปลอดภัยของข้อมูลส่วนบุคคลซึ่งปีหน้าเหมือนกันนะคะพฤษภาคมก็จะเริ่มบังคับใช้กฎหมายของพรบข้อมูลส่วนบุคคลด้วยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมิติที่เราอยากจะเห็นเร็วๆเช่นเดียวกันนะคะส่วนอีกเรื่องนึงแหมไม่พูดถึงไม่ได้คุณผู้ฟัง มันเหมือนครึ่งหนึ่งของชีวิตที่หายไปเลยนะสำหรับเมื่อวานนี้นะคะกับบริการต่างๆของ Google ไม่ใช่แค่ YouTube เท่านั้นนะคะแม้กระทั่ง Gmail Drive นะคะ Map นะคะเป็น Google Meet Calendar Duo Cloud ทุกบริการของ Google เลยถือว่าล่มพร้อมกันทั่วโลกนะคะในช่วงเย็นๆที่ผ่านมา ก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่สามารถเกิดขึ้นได้แต่ก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นเพราะว่า Google นี่ต้องบอกว่าคนใช้งานเยอะนะทั่วโลกนะคะแต่ว่าเมื่อวานนี้เรียกว่าล่มทั้งหมดเลยก็ว่าได้นะทั้ง YouTube แล้วก็ Google Workplace ต่างๆนะคะแต่ว่าก็กู้มาได้นะคุณผู้ฟัง แต่ว่ายังไม่ได้ทราบนะว่าเอ๊ะตกลงแล้วปัญหาเกิดจากอะไรนะคะคือไม่ใช่แค่ในประเทศไทยประเทศเดียว500กว่าประเทศเป็นเขาเรียกว่าเป็นหลายประเทศนะคะก็ ไม่เชิงว่า จะใช้ไม่ได้ซะทีเดียวนะคุณผู้ฟังคือ บริการใหญ่ๆแบบนี้เวลาที่ มันล่มเนี่ย มันมีผลกับ หลายๆอย่างโดยเฉพาะ พวกที่ทำธุรกิจเนี่ยคุณผู้ฟัง พวกที่ทำธุรกิจเนี่ยนะคะก็ต้องบอกว่า ได้รับผลกระทบพอสมควรเลยและที่สำคัญเพิ่งมาเห็นเหมือนกันคุณผู้ฟัง คือการที่บริการของ Google ล่มทั่วโลกเนี่ยนะมีการพูดคุยอย่าง มากมายเรียกว่าขึ้นเทรนด์ที่เว่ยป๋อที่เป็นโซเชียลแพลตฟอร์มของประเทศจีน คุณผู้ฟังจีนเขาบล็อก บริการของ Google นะคะแต่ทำไมถึงมีการพูดคุยในประเด็นนี้จนขึ้นเทรนด์ของเว่ยป๋อได้นะคะก็ไปดูข้อมูลมาเพิ่มเติมปรากฏว่า ก็มีคนจีนถึงแม้ว่าจีนจะบล็อกบริการจาก Google นะคะไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือว่า Workplace อะไรต่างๆแต่บริษัทที่เขาทำธุรกิจเนี่ยโดยเฉพาะบริษัทที่เขามีธุรกิจมีตลาดนอกจีนเนี่ยเขาใช้แพลตฟอร์มของ Google นะที่เป็นอีกหนึ่งแพลตฟอร์มในการเข้าถึงในการที่จะให้บริการกับประชาชนกับลูกค้าเขาที่อยู่ข้างนอกประเทศจีนนะคะปรากฏว่าพอล่มแล้วเนี่ยแน่นอนบริษัทเหล่านี้ได้รับปัญหา เลี่ยงไม่ได้เหมือนกันนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่เมื่อวานนี้จริงๆล่มไม่นานเท่าไหร่นะคุณผู้ฟังแต่ว่าอย่างที่บอกว่ามันล่มแล้วเนี่ยมันก็เกิดปัญหานะคะประมาณ45นาทีถ้าจะจำไม่ผิดนะคะก็ หลังจากนั้น Google ก็ส่งแถลงการเกี่ยวกับ สาเหตุที่ทำให้บริการล่มลงไปทั่วโลกนี้นะคะคือเขาบอกว่า ปัญหาเนี่ยมันอยู่ที่ตรง โควต้าของ storage ของระบบภายในที่ มีผู้ใช้บริการ ค่อนข้างสูงคือจะบอกว่าดิสเต็มเป็นเหตุสังเกตได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะแต่นั่นแหละคุณผู้ฟังมันก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้มีโอกาสเกิดขึ้นได้แต่ว่าถ้าไม่เกิดขึ้นก็จะดีกว่านะคะเพราะว่ามันก็สร้างผลกระทบอะไรหลายๆอย่างเลยเหมือนกันอ่ะก็มาดูแล้วกันนะมันไม่ใช่เหตุแรกนะคุณผู้ฟังที่มันเกิดการดาวของบริการถ้าจะย้อนกลับไปดูนะคะมันก็มีพวกบริการของบริษัทใหญ่ๆแบบนี้ที่เขามีปัญหา ล่มมั่งพังบ้างนะคะแต่ว่ามันก็มีหลากหลายสาเหตุ เรื่องของพายุเรื่องของภัยธรรมชาติก็มีโอกาสเหมือนกันถ้าจะจำกันได้มีอยู่ครั้งหนึ่ง ตอนนั้น Instagram ยังไม่ถูก เทคโดย Facebook ก่อนหน้านั้นนะคะมีพายุเข้าที่สหรัฐอเมริกาปรากฏว่า Instagram ล่มเรียกว่าพังเลยดีกว่านะคะกู้กลับมาเนี่ย บาง Account รูปหายไปหลายรูปเลยเหมือนกันของดิฉันก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะคะก็ทำให้เป็นเหมือน case study ที่อาจจะต้อง มาพัฒนากันต่อไปเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของบริการนะคะแต่ว่าหลังจากนั้นก็กลับมาใช้ได้ตามปกตินั่นเองส่วนเรื่องอื่นๆที่เราจะมาคุยกัน ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเราเหมือนกันนะคุณผู้ฟังกับประเด็นของเงินคริปโตเคอเรนซีนะคะก็จะมี ความคืบหน้าหลายๆอย่างเหมือนกันนอกเหนือจากที่เราเคยพูดกันไปแล้ว มันเป็น อีกหนึ่งทางเลือกของการชำระเงินก็ว่าได้นะคะอันนี้จากกรณีถ้าจะจำกันได้คุณผู้ฟังดิฉันว่าน่าจะเคยเห็นข่าวที่ผ่านตาเหมือนกันที่เป็นเว็บไซต์ผู้ใหญ่ระดับโลกอย่าง Pornhub นะคะที่ก่อนหน้านั้นมีข่าวเกี่ยวกับคลิปที่มันเป็นคลิปที่ เขาเรียกว่าไม่เต็มใจเป็นคลิปของเด็กหรืออะไรแบบนี้นะคะแล้วมันก็ทำให้เกิดกระแสขึ้นมา หลังจากนั้นเนี่ยบริษัทบัตรเครดิตอย่าง Visa แล้วก็ Mastercard ก็ออกข่าวมาว่าจะ เหมือนยกเลิกการ รับรองนะคะหรือว่าจะ ไม่ให้ตัดเงินผ่านตัวระบบทั้ง Visa ทั้ง Mastercard ให้กับเว็บไซต์ดังกล่าวนะคะล่าสุดนะคะก็ มีข่าวออกมาเหมือนกันว่า ถึงแม้ว่าบริษัทบัตรเครดิตจะ ตัดนะคะไม่ยอมให้หักเงินไม่ยอมให้ทำการชำระเงินผ่านแพลตฟอร์มทั้ง Visa และ Mastercard แล้วเนี่ย ตอนนี้เว็บไซต์นี้นะคะก็ปรับวิธีการบอกว่าโอเคไม่ให้ตัดผ่านบัตรเครดิตถ้าอย่างนั้นก็รับเฉพาะเหรียญคริปโตเคอเรนซีให้เป็นช่องทางในการชำระเงินแล้วกัน <laughs> ก็เป็นเรื่องของเงินดิจิตอลนะคะเป็นเงินคริปโตนั่นเองเป็นรายงานจากทาง New York Times นั่นเองนะคะก็เป็นข่าวที่ออกมาต่อเนื่องคุณผู้ฟัง เนื้อหาสาระในเว็บเราไม่พูดถึงเราพูดถึงในแง่ของ ตัวคริปโตเคอเรนซีกับการชำระเงินแล้วกันนะคะหลังจากที่ Visa แล้วก็ Mastercard บล็อกช่องทางการชำระเงินแล้วเนี่ยเขาก็เริ่มรับเหรียญคริปโต หลายสกุลเลยเหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็น Bitcoin เป็น Tron นะคะเป็นEthereum เป็นVerve เป็น Zcash และอื่นๆหลายสกุลดิฉันนั่งนับไปก็เกือบ10สกุลเงินคริปโตแล้วแหละนะก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของเงินดิจิตอล ไม่แน่ใจว่า เงินคริปโตในตลาดหลักๆตอนนี้นะคะเป็นอย่างไรบ้างคือต้องยอมรับเลยว่า ในการเจาะลึกไปในสกุลเงินต่างๆเนี่ย อาจจะไม่ได้ลึกมากนะคุณผู้ฟังแต่ว่า นี่เป็นอีกหนึ่งเทรนด์ที่น่าจับตาดูนะคะเพราะว่าตอนนี้โลกของเราก็มีหลายๆประเทศนะคุณผู้ฟังที่ พัฒนาหรือว่าให้ความสำคัญเรื่องของการศึกษาเงินคริปโตเคอเรนซีนะคะแต่ว่าเงินคริปโตที่ได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้เป็นเหมือนเงินคริปโตที่เขามี ค่าเงิน ที่เป็นของเขาเองคือมีการผันผวนนะมันจะต่างจากเงินที่เป็น stable coin หรือว่าเงินที่จะออกโดยธนาคารกลางของแต่ละประเทศอันนั้นก็จะเป็นอีกหนึ่งรูปแบบในการใช้งานพูดถึงเงินคริปโตเคอเรนซีของแต่ละประเทศเนี่ยก็มีเดินหน้ากันเรื่อยๆนะคะอย่างจีนก็เดี๋ยวเขาจะมีการเตรียมความพร้อมน่าจะขั้นท้ายๆแล้วก่อนที่จะให้ประชาชนได้ใช้งานเป็นเงินดิจิตอลหยวนอย่างเต็มรูปแบบวันนี้มีอีกหนึ่งประเทศที่เขาเดินหน้าเรื่องของการออกเหรียญคริปโตเคอเรนซีเพื่อที่จะเอามาใช้แทนเงินสดนะคะอย่างประเทศสวีเดน สวีเดนถ้าจะจำกันได้นี่เป็นประเทศ แรกๆเลยนะที่ประกาศว่า ประเทศของฉันจะเป็นประเทศ สังคมไร้เงินสดก็คือจะเป็นประเทศที่ ไม่มีเงินสดอีกต่อไปนะคะล่าสุดนะคะเป็นการรายงานจาก Bloomberg ค่ะที่เขามีรายงานว่าทางสวีเดนเนี่ยออกมาประกาศนะคะว่ากำลังศึกษาเรื่องของความเป็นไปได้เกี่ยวกับการสร้างสกุลเงินดิจิตอลของตัวเองเอามาใช้แทนเงินสดในประเทศ น่าจะมีระยะเวลานะคะในช่วงของการศึกษาเกี่ยวกับการดำเนินงาน possibility ต่างๆน่าจะแล้วเสร็จกันในช่วงของพฤศจิกายนปี 2022 นะคะคือเขาอยากที่จะเห็นเงินดิจิตอลของทางประเทศของเขานะคะก็จะเริ่มมีการศึกษาเงินดิจิตอลของสวีเดนโดยธนาคารกลางของประเทศนั่นเองนะคะเป็นแนวคิดเป็นด้านของการศึกษาเกี่ยวกับการสร้างสกุลเงินของเขา ซึ่งก็อาจจะ ประสบความสำเร็จ เดินหน้าได้เร็วกว่าที่คาดนะคะก็ จากรายงานเนี่ยของธนาคารกลางนะคะ Riksbank ของสวีเดนเนี่ย เขาบอกว่าที่ผ่านมาในเดือนตุลาคมเนี่ยนะคะที่ผ่านมาไม่นานเนี้ย มีธุรกรรมที่น้อยกว่า1ใน10ของประเทศที่อยู่ในรูปแบบเงินสดซึ่งถือว่าอยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดของประวัติศาสตร์ของสวีเดนเลยนะคะเพราะว่าปัจจุบันเทรนด์ของ cashless society ที่ประเทศสวีเดนเนี่ยโตขึ้นมากเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงของโรคระบาดเนี่ยทำให้ผู้คนหันมาใช้จ่ายในรูปแบบดิจิตอลมากขึ้นอันนี้เป็นข้อมูลจากธนาคารกลางของสวีเดนนะคะที่ได้ให้ไป แล้วในอนาคตนะคะที่ เขาจะทดลองเขาจะศึกษาเรื่องของเงินคริปโตเนี่ย ประชาชนของเขาเองตอนนี้ก็มีโนว์ฮาวมีความรู้ในเรื่องของการใช้เงินแบบ cashless กันพอสมควร ก็จะมีการสร้างนะคะเป็นเขาเรียกว่าเป็นหน่วยเงินที่เป็นหน่วยเงินแบบดิจิตอลขึ้นมาอาจจะใช้ชื่อว่าหน่วยเงิน e-krona นะคะก็จะทำงานอยู่บนเทคโนโลยีที่มี ledger เนี่ยสามารถทำงานแทนเงินสดได้ก็อาจจะมีการทดลอง น่าจะอยู่ในช่วงของปี 2021 ในช่วงต้นปีนะคะก็ถือว่าเป็นโครงการที่ เดินหน้ากันอีกหนึ่งประเทศแล้วกันนี่คือสิ่งที่มันเป็นไปได้คุณผู้ฟังคือถ้าดูจาก ข่าวก่อนหน้านั้นนะคะก็ สวีเดนก็เริ่มทดสอบแล้วเหมือนกันนะสำหรับเงินที่เป็นเงินคริปโตเคอเรนซีนะคะแบบ CBDC ก็เป็น เงินที่เราบอกว่าเป็น e-krona นั่นแหละนะคะก็ เดี๋ยวคงจะได้เห็นทิศทางหลังจากนี้นะคุณผู้ฟังว่าจะเป็นยังไงโดยภาพรวมนะคะก็มีบล็อกเชนเข้ามาทำงานเป็นเบื้องหลังเหมือนกันนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเทศที่ เดี๋ยวคงจะมีการประกาศนะคะว่าจะมีเหรียญคริปโตของตัวเองออกมายังไงอันนี้เป็นคริปโตในรูปแบบของ CBDC Central Bank Digital Currency นั่นเองนะแล้วก็ในประเทศอื่นๆถ้ามีความคืบหน้าเดี๋ยวจะเอามาเล่าให้ฟังนะคะคุณผู้ฟังสามารถติดตามเรื่องราวเหล่านี้ได้กับรายการเปิดโลกสื่อสารทุกๆวันจันทร์จนถึงวันพุธผ่านทาง YouTube นะคะ SoundCloud Podbean และ Spotify วันนี้เวลาหมดแล้วดิฉันลาคุณผู้ฟังไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้วันพรุ่งนี้จะกลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกครั้งพร้อมกับเรื่องราวที่น่าสนใจในโลกดิจิตอลโลกแห่งเทคโนโลยีมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะติดตามกันต่อในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
การสื่อสารทำให้เราก้าวทันโลก แต่หากวันนี้ก้าวของคุณต้องสะดุดไปด้วยปัญหาของการสื่อสาร ค้นพบคำตอบของทุกปัญหาที่เกิดขึ้น ทั้งทางด้านเทคนิค และสิทธิในการรับบริการในรายการเปิดโลกสื่อสาร รู้ลึก รู้จริง และรู้เร็วกว่าใครดำเนินรายการโดยซาร่าพลอยสุวรรณ